สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของโคตรดาวเตะบราซิล อย่างตัวของเนย์ม่าร์กันดีกว่าครับ ตัวของเนย์ม่าร์เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นนักเตะที่มีลีลาแพรวๆที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยถูกไหมหลายๆคนอาจจะบอกว่าเขาเนี่ยแหละคือนักเตะที่ลีลาแพรวๆที่สุดบนโลกใบนี้แล้วเลยครับผมเป็นแบบยอดนักเตะสาย entertain ที่สร้างสีสันให้กับโลกฟุตบอลมากที่สุด แต่เนย์ม่าร์เองเนี่ยนอกจากลีลาในสนามของเขานะครับลีลานอกสนามเนี่ยก็ยังแพรวๆด้วย โดยเฉพาะลีลาบนเตียงนั่นเอง เนย์ม่าร์เองเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็มีลูก1คนแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมีลูกคนที่2กับแฟนคนปัจจุบัน ซึ่งก็คืออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างตัวของบรูน่าเบียงคาดีนั่นเอง ทีนี้เองเนี่ยเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมรู้แล้วว่าแฟนสาวณปัจจุบันของเขากำลังตั้งท้องอยู่ถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเนย์ม่าร์ก็ยังเป็นพ่อเสือนะครับผมออกล่าสาวๆไปเรื่อยๆเลย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถามว่าแฟนๆเนี่ยโดยปกติแล้วคุณผู้หญิงก็คงจะไม่โอเคหรอกถูกไหมครับผมกับการที่เนย์ม่าร์เนี่ยทำแบบนี้นะครับผมก่อนหน้านี้ก็มีการถูกจับได้ด้วยนะว่าไปส่งข้อความหาผู้หญิงคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมหรือว่าเรื่องเช้าๆที่ดังออกมาก่อนหน้านี้ก็คือโดนแฟนจับได้ว่าแอบส่งข้อความไปหาสาวอื่นในวันวาเลนไทน์ก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าใครก็หยุดเขาไม่อยู่ทั้งในสนามและนอกสนามและเรื่องบนเตียงจริงๆที่นี่เองเนี่ยดูเหมือนว่าการที่เนย์ม่าร์ยังอยู่กับตัวของแฟนสาวคนนี้อย่างตัวของบรูน่าได้เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะรู้แหละว่าเนย์ม่าร์เนี่ยยังหยุดไม่อยู่ถูกปะยังไปเรื่อยๆเลยเนี่ยแต่ตัวของบรูน่าเขาก็โอเคนะครับผมยินยอมอ่ะ พี่จะไปมีใครเนี่ยก็ได้เลยนะแต่หนูมีกฎให้พี่3ข้อวันนี้แหละก็เลยจะมาเล่าถึงกฎ3ข้อที่ตัวของบรูน่าได้ตั้งให้กับตัวของเนย์ม่าร์เอาไว้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะยังเป็นแฟนกับเนย์ม่าร์ต่อไปนะคุณจะสามารถไปจีบผู้หญิงคนอื่นไปมีผู้หญิงคนอื่นหรือว่าไปมีอะไรไปร่วมสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นบนเตียงได้เลยแต่ขอให้รักษากฎ3ข้อนี้เอาไว้และความสัมพันธ์ของเราจะยังไปกันต่อได้เรามาดูดีกว่านะครับว่ากฎ3ข้อนี้มีอะไรบ้างครับผมข้อที่1เลยเนี่ยนะครับจะไปมีอะไรกับคนอื่นเนี่ยต้องใส่ถุงยางอนามัยนะครับและข้อที่2นะครับผมมีอะไรได้นะสอดใส่ได้แต่ห้ามจูบปากผู้หญิงคนอื่น3นะครับผมจะมีอะไรก็ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับก็เป็น3ข้อที่ทางตัวของบรูน่าเนี่ยให้เนย์ม่าร์เอาไว้ละกันนะครับจะไปมีคนอื่นไม่ว่านะครับผมแต่ขอให้รักษากฎ3ข้อนี้ไว้และความสัมพันธ์เนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปได้ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหพ่อเนย์ม่าร์คุณช่างโชคดีเหลือเกินที่มีแฟนใจกว้างขนาดนี้นะครับแต่สำหรับคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยก็อาจจะมองว่าโอ้ยไม่เห็นจะต้องไปมีคนอื่นเลยคนเดียวก็มากพอแล้วนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของคนแล้วกันนะครับเราไม่อยากจะไปตัดสินเรื่องของคนอื่นแล้วกันนะครับผม อ่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกฟุตบอลที่เราได้นำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเนาะยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะหาเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอลโลกฟุตบอลเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ